อยากประชดและทำตัวตกต่ำลงบาปหนักกว่าที่คิด รากของความรู้สึกอยากประชด คืออยากได้รับการเหลียวแลอยากได้รับความเห็นอกเห็นใจ อยากให้ใครบางคนมองตนดีๆ ซึ่งมนุษย์ทุกคนมีรากความรู้สึกทำนองนี้ ตั้งแต่ตัวเล็กเมื่อยังงอนพ่อแม่ได้ คืองอนแล้วรู้ทางว่าถ้าทำตัวแย่ๆหรือทำร้ายตัวเองประมาณไม่กินข้าวและพ่อแม่จะโอจะตามใจจะคอยง้อ ขอให้กินเถอะอยากได้อะไรยอมหมด แต่คนอื่นไม่เหมือนพ่อแม่ไม่มีการออกแรงทนุถนอมกันเปล่าๆไม่มีการส่งสายตาเอ็นดูง้องอนกันฟรีๆต้องมีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างเสมอ ซึ่งแปลว่าถ้าคุณไม่มีข้อแลกเปลี่ยนที่ได้ใจพอ ต่อให้ทำร้ายตัวเองถึงตายเขาก็คงรู้สึกเฉยๆกัน อย่างมากก็ทำตาโตตกใจนิดหน่อย หรือเปรยกันเบาๆในงานศพว่าไม่น่าเลย ยิ่งถ้าคนดีถูกมองไม่ดี รู้สึกไม่ดีอยากทำตัวไม่ดี ยิ่งเป็นเรื่องไม่ดี คนดีๆ แปลว่ามีสิทธิ์เลือกเส้นทางดีๆได้ วิสัยทัศน์ทางใจดีกว่าคนอื่น แต่กลับปล่อยให้โทสะครอบงำด่วนตามอารมณ์หุนหันพลันแล่น วิสัยทัศน์ดีๆหายหมด อะไรดีๆไม่งัดมาใช้เตือนตัวเอง แต่พอคิดอะไรร้ายๆได้ ก็จัดการตัวเองทันที อย่างเนี้ยเท่ากับก่อบาปด้วยการทิ้งบุญเก่า กรรมคือเจตนาเจตนาคือกรรม เมื่อทำอะไรลงไป อะไรนั้นย่อมเป็นกรรมเสมอ เมื่อทำจนติดเป็นนิสัยนิสัยนั้นย่อมเป็นอาจินกรรมติดตัวไป เมื่อมีดีแล้วกลับเลือกร้าย ร้ายนั้นย่อมปิดกั้นอะไรดีๆที่ควรได้รับ อารมณ์อยากประชดอยากทำตัวตกต่ำอยากเสพยาอยากฆ่าตัวตาย อยากให้ใครต่อใครอ้อนวอนร้องขอให้เปลี่ยนใจ จึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆระหว่างคุณหนูตัวน้อยกับพ่อแม่ตัวโต แต่เป็นการงัดข้อจริงจังระหว่างคนดีๆในเขตบุญกับแรงดึงดูดร้ายๆจากแดนบาป ปล่อยใจหลุดเข้าแดนบาปเมื่อใดจะเหมือนถอนตัวยากอยากถลำลึกเข้าแดนบาปมากขึ้นเรื่อยๆ